สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการวิถีธรรม รายการที่จะนำคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของวัดวาอาราม พุทธสถานเรื่องราวของพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรวมไปถึงเรื่องราวของความเชื่อความศรัทธาและกิจกรรมงานบุญงานกุศลต่างๆนะครับซึ่งในวันนี้นั้น จะมีเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวติดตามชมกันครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับเวลานี้เรากำลังถ่ายทำอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อทับ ศาลเจ้าพ่อทับนั้นตั้งอยู่ที่ตำบลสำโรงเหนือ ถนนรถรางสายเก่าจังหวัดสมุทรปราการของเรานะครับคือท่านชมเนี่ยท่านจะทราบเองว่าศาลเจ้าพ่อทับนั้นมีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งไม่ใช่ใหญ่โตนะครับแต่เป็นศาลเล็กแต่กระทัดรัดแล้วมีความสวยงามตามที่ท่านเห็นภาพอยู่ในปัจจุบันนะครับคืออีกสักครู่คือผมจะพาท่านชม รอบศาลนะครับคือท่านจะรู้ว่าศาลที่ผมกล่าวว่าสวยนั่นคือมีความสวยงามเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับมิฉะนั้นคือเดี๋ยวผมจะเดินแล้วก็ให้ท่านดูว่าที่บนศาลเนี่ยมีอะไรที่มากราบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้างที่น่ามากราบไหว้คือที่ตรงหน้าผมเนี่ยก็คือองค์เจ้าพ่อทัพ คือองค์เจ้าพ่อทัพนั้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวจังหวัดสมุทรปราการพร้อมทั้ง อีกทั้งทั่วประเทศไทยที่มากราบไหว้นะครับก็คือนี่องค์แรกก็คือองค์เจ้าพ่อทัพนะครับอีกสักครู่ผมก็จะเชิญท่านดูไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าบนศาล เจ้าพ่อทับนั้น มี องค์เจ้ามากมายนะครับคือผมเองก็บรรยายไม่ถูกว่าทั้งหมดมีทั้งหมดกี่องค์นะครับมีคือมีทั้งหมดอยู่ในศาลทั้งหมดเนี่ยนะครับ ผมจะพาท่านเดินชมไปเรื่อยๆนะครับว่าศาลเจ้าพ่อทับนั้นตามที่ผมกล่าวไปเรียนแล้วว่าศาลเจ้าพ่อทับนั้นมีความสวยงามสวยงามคืออยู่ตรงไหนบ้างคือคือเราจะมีศาลเจ้าพ่อทับมีทั้งองค์หลวงปู่ทวดที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดสมุทรปราการของเรานะครับความสูงขององค์หลวงปู่ทวดเนี่ยหน้าตักองค์ท่านแปดเมตรสิบเก้าเซนความสูงขององค์ท่านเนี่ย เก้าเมตรสี่สิบเก้าเซนนะครับท่านลองคิดดูสิว่าเป็นทองเหลืองนะครับใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออกแล้วก็ใหญ่ที่สุดของจังหวัดสมุทรปราการคือมาด้านหลังนี่คือก็เจ้าแม่กวนอิมนะครับคือด้านหลังของศาลเจ้าพ่อทับนะครับก็มีเจ้าแม่กวนอิมมีทั้งหมดห้าปรางด้วยกันนะครับศาลเจ้าพ่อศาลเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยก็ยังมีศาลเดี่ยวๆอยู่ทางด้านอีกด้านหนึ่งนะครับก็มีเจ้าแม่กวนอิมทั้งหมดห้าปรางนะครับท่านก็มากราบไหว้ได้ว่าท่านจะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือมีอะไรบ้างนะครับจะมาไหว้เจ้าแม่กวนอิมจะมาไหว้ ไทยซวยเอียจะมาไหว้ เทธาไทยซวยเอีย ไฉเสงเอียมีเยอะแยะนะครับคือบนศาลนี่มีครบหมดทุกทุกองค์นะครับตะพะจีนเนี่ยนะครับมีทั้งหมดหลายสิบนะครับก็ขอเชิญเชิญท่านมาดูนะเวลานี้คือเจ้าแม่กวนอิมนะครับมีทั้งหมดห้าปางด้วยกันเจ้าแม่กวนอิมก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประเทศไทยเราเชื่อถือกันมากทุกวัดทุก ศาลเจ้านะครับจะมีเจ้าแม่กวนอิมสำหรับให้ประชาชนเรากราบไหว้ทุกวัดทุกศาลเจ้านะครับก็คือมีเจ้าแม่กวนอิมเพราะเจ้าแม่กวนอิมนั้นมีทั้งหมดร้อยกว่าปางนะครับเวลานี้คือที่อยู่บนศาลเราเนี่ยที่ที่เวลานี้เรามองเห็นท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยก็ห้าปรางเวลานี้คือเราจะเดินมาถึงไทยซวยเอียไทยซวยเอียนี่ก็คือระหว่างปีหนึ่งแล้วเราจะทำปีชงนะครับปีปีชงทั้งหมดสี่ปีต่อหนึ่งหนึ่งปีนะครับจะมีปีชงอยู่ทั้งหมดสี่ปีคือผมขอกราบเรียนว่าอย่างนี้นะครับศาลเจ้าพ่อทับเป็น อันดับแรกของประเทศไทยแล้วปัจจุบันก็ยังมีแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับที่ผมกราบเรียนอย่างนั้นเพราะว่าศาลเจ้าพ่อทับเนี่ยนะครับ มีพิธีกรนะครับที่อื่นไม่มีครับพิธีกรกล่าวให้ท่านกล่าวตามนะครับเครื่องเซ่นไหว้ทุกอย่างคือทางศาลเราเนี่ยจัดให้เพียบพร้อมแล้วก็ท่านจะทำให้ถูกต้องตามประเพณีสมัยโบราณจริงๆนะครับตามประเพณีสมัยโบราณที่ผมได้ไป ค้นคว้าศึกษามาจากประเทศจีนนะครับแล้วก็มาทำในเมืองไทยปัจจุบันคือทำอย่างที่ผมทำที่ศาลเจ้าพ่อทัพเนี่ยในประเทศไทยเป็นเป็นแห่งแรกของประเทศไทยแล้วปัจจุบันก็ยังมีอยู่ที่เดียวของประเทศไทยที่ว่ามีพิธีกร ให้ทำให้ถูกต้องตามประเพณีสมัยโบราณจริงๆเนี่ยก็มีที่ศาลเจ้าพ่อทัพนะครับฉะนั้นท่านเกิดปีชงในปีไหนก็แล้วแต่เพราะศาลเจ้าพ่อทัพเนี่ยทำทั้งปีนะครับทำทั้งปีเลยจากวันที่หนึ่งมกราก็ไปถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาของทุกปีทำตลอดทั้งปีนะครับท่านมาทำปีชงที่นี่ได้เลยท่านไม่ต้องเป็นห่วงวันจันทร์วันเสาร์วันอาทิตย์คือไม่มีปิดนะครับแล้วก็มีพิธีกรกล่าวให้ท่านกล่าวตามเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามประเพณีสมัยโบราณไม่มีครับที่อื่นไม่มีมีเฉพาะที่ที่ศาลเจ้าพ่อทัพที่เดียวในฉะนั้นก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับลองมาทำปีชงที่ศาลเจ้าพ่อทัพคือผมขอกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าท่านพิสูจน์ได้ด้วยนะครับ ก่อนทางก่อนทำปีชงกับหลังทำปีชงเนี่ยเมื่อท่านเข้าพิธีปุ๊บนะครับพอท่านทำปีชงจากศาลเจ้าพ่อทัพเนี่ยท่านจะผิดทันที ท่านไม่ต้องไปเชื่อใครนะครับท่านลองมาพิสูจน์ดูด้วยตัวท่านเองแล้วก็ไม่แพงนะฮะ พร้อมทั้งของเซ่นไหว้ทุกอย่างครั้งหนึ่งที่มาทำที่ศาลเจ้าพ่อทัพเนี่ยทำปีชงเนี่ยแค่สองร้อยบาทเท่านั้นเองแต่เราเตรียม ของเซ่นไหว้ทุกอย่างให้ท่านครบถ้วนตามประเพณีสมัยโบราณจริงๆฉะนั้นท่านลองมาทำดูแล้วท่านจะทราบดีเพราะว่าท่านพิสูจน์ ด้วยตัวท่านเองได้นะครับท่านพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองได้ว่า ทำปีชงแล้วมันผิดที่บอกว่าพิสูจน์ได้เนี่ยมันผิดจริงๆไหม พอท่านทำเสร็จปุ๊บท่านจะผิดเลยนะครับท่านจะผิดกับก่อนที่ท่านจะทำนะครับอันเนี้ยตัวท่านเองมาพิสูจน์ได้เลยที่ศาลเจ้าพ่อทัพของเราตั้งอยู่ณตำบลสำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการท่านเชิญชวนท่านพ่อแม่พี่น้องมาดูมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลเจ้าพ่อทัพแล้วท่านก็จะทราบดีว่าศาลเจ้าพ่อทัพนั้นจริงๆแล้วมีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งเพราะศาลเจ้าพ่อทัพนั้นตัวผมเองในนามประธานศาลเจ้าพ่อทัพเนี่ย ทุกกระเบียดนิ้วนะครับคือตัวผมเองต้อง เอ่อดูทุกวัน ดูความสะอาดดูความเรียบร้อยคือทุกอย่างคือจะไม่เหมือนกับศาลอื่นๆที่ทั่วๆไปนะครับผมขอเรียนให้ทราบให้ทราบทุกท่านว่าจริงๆแล้วศาลเจ้าพ่อทัพนี่คือเป็นสิ่งที่ ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นสิ่งที่มีความสวยงามเป็นอย่างยิ่ง พอท่านมองดูในทีวีแล้วเนี่ยท่านจะเห็นเองเลยว่าโอ้โหน่าน่าไปชมน่าไปดูความสวยงามเนี่ยมันสวยงามจริงๆหรือไม่นะครับก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องครับที่ความสวยงามเนี่ยฮะคือท่านดูข้างด้านด้านข้างบนนะครับคือ คือแม้กระทั่งมังกรนะครับคือผมขอกราบเรียนอย่างนี้นะครับแม้กระทั่งมังกรเนี่ยก็ไม่เหมือนนะครับมีในมีแห่งเดียวในประเทศไทยมังกรทุกตัวที่ปั้นเนี่ยในประเทศไทยไม่มีใครปั้นได้อย่างนี้นะครับก็ขอเชิญมาดูว่ามังกรผมเนี่ยคือผมเป็นคนดูแลเองนะครับก็ดูว่าให้มันมีความสวยงามทำยังไงมังกรถึงจะมีฤทธิ์เดชคนที่ปั้นนี่มาจากประเทศจีนนะครับปั้นมังกรนะครับมาจากประเทศจีนแล้วตัวผมเองก็บอกว่าต้องปั้นให้หน้า มังกรเนี่ยเป็นหน้าหนุ่มไม่ใช่หน้าแก่หรือหน้าเด็กนะครับเพราะว่าจะไปเป็นมังกรที่มีพลังวังชาที่แข็งแรง คือทำให้ศาลเจ้าพ่อทัพได้โด่งดังไปทั่วประเทศไทยทั่วโลกท่านมองดูข้างบนนะครับคือคือเวลานี้เรากำลังถ่ายทำอยู่ในศาลเจ้าพ่อทัพเนี่ยท่านจะทราบเองเลยว่าโอ้ที่ความสวยงามที่ว่าท่านประธานพูดเนี่ยเป็นความจริงๆแต่อย่างนั้นจะต้องไปดูสักนิดหนึ่งว่าที่ศาลเจ้าพ่อทัพนั้นตั้งอยู่ตรงไหนขอเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับตั้งอยู่ด้านหลังอิมพีเรียลเวิลด์ท่านจะมานี่มาไม่ยากครับถ้าท่านมาจากกรุงเทพมหานครหรือกรุงหรือต่างจังหวัดนะครับท่านยึดสี่แยกบางนาเนี่ยเป็นหลักนะครับจากสี่แยกบางนาตรงมาทางจังหวัดสมุทรปราการประมาณห้ากิโลเมตรจากสี่แยกบางนานะครับด้านขวามือท่านก็จะเห็นอิมพีเรียลเวิลด์นะครับท่านท่านจะขึ้นบนสะพานนะครับท่านไปลอดที่ใต้สะพานยูเทิร์นที่ใต้สะพานแล้วก็เลี้ยวซ้ายตามถนนมาอีกครั้งหนึ่ง พอท่านเลี้ยวมาประมาณสัก สองถึงสามร้อย เมตรท่านก็จะเห็น ศาลเจ้าพ่อทัพที่ตั้งตระหง่านอยู่ณถนนรถรางสายเก่า ของตำบลสำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการของเรานะครับก็ขอเชิญชวนครับพ่อแม่พี่น้องครับก็ขอเชิญชวนท่านมาดูนะครับว่าที่ผมกราบเรียนไปแล้วนั้นข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงแล้วท่านจะได้ทราบดีว่า คือคือการที่ว่าผมประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องได้มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านมีความต้องการอยู่แล้วนะครับท่านจะทราบดีว่า พ่อแม่พี่น้องเนี่ยคือมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเป็นสิ่งที่ ทุก ประชาชนทุกหมู่เหล่านะครับที่เชื่อถือองค์หลวงองค์เจ้าพ่อทัพของเรานะครับที่ศาลเจ้าพ่อทัพของเราเพราะว่า ศาลเจ้าพ่อทัพนั้นโด่งดังมาเป็นร้อยปีแล้วครับศาลนี่เป็นร้อยปีแล้วนะครับแต่อันนี้คือเวลานี้เรากำลังถ่ายทำเนี่ยเป็นศาลสาขาของ เจ้าพ่อทัพนะครับตั้งอยู่ณถนนทางรถรางสายเก่า นะครับแล้วที่แล้วท่านจะเห็นมามาง่ายครับมาไม่ยากท่านยึดสี่แยกบางนาเป็นหลักเท่านั้นแหละครับแล้วก็มาทางจังหวัดสมุทรปราการแล้วประมาณห้ากิโลท่านก็จะเห็น Imperial World อยู่ที่ด้านขวามือนะครับท่านมาจากบางนานั้นจะเห็น Imperial World อยู่ที่ขวามือแล้วท่านก็ไปยูเทิร์นที่ใต้สะพานสำโรงนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาตามถนนเข้ามา ประมาณอีกสามร้อยเมตรท่านก็จะมองเห็นศาลเจ้าพ่อทัพที่ตั้งตระหง่านอยู่ณ ถนนรถรางสายเก่าขอเชิญชวนครับพ่อแม่พี่น้องครับมาดูศาลเจ้าพ่อทัพของเราที่ผมเองได้กล่าวไปแล้วนะครับท่านจะได้ทราบดีผมเองในนามประธานศาลเจ้าพ่อทัพผมชื่อดำรงยงสงวนชัยครับประธานศาลเจ้าพ่อทัพตั้งแต่ ปีห้าสี่มาถึงปัจจุบันนะครับก็คือพยายามทำให้สิ่งที่ดีที่สุดของประชาชนท้องถิ่นพร้อมทั้งจังหวัดสมุทรปราการเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่มีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งก็ผมเอง ก็ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือมี องค์เจ้าพ่อทัพองค์หลวงปู่ทวดพร้อมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาลเจ้าพ่อทัพจงประทานพรให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังชมทีวีอยู่ในปัจจุบันประสบจากความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาตลอดไปครับขอขอบพระคุณครับ
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดาและร้านมุกน้ำเพชรรับหล่อพระพุทธรูปจำหน่ายโต๊ะมุกโต๊ะหมู่บูชารับจัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตทั่วประเทศไทยบริหารงานโดยดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์
ท่านผู้ชมที่เคารพครับผมเองชื่อดำรงยงสงวนชัยนะครับประวัติคือเป็นคนที่ ครอบครัวที่ยากจน ยากยากจนมากๆนะครับ ก็แม่ก็พ่อก็เสียตั้งแต่ผมเองอายุแค่แปดขวบ นะครับถึงปัจจุบันแม่เลี้ยงลูกทั้งหมดแปดคน หญิงสี่ชายสี่นะครับ จากสุพรรณบุรีก็ผมก็ดันด้นมาเป็นลูกจ้างอยู่ทั้งหมด หกปี นะครับ แล้วมีอยู่วันหนึ่งคือตัวผมเองได้เล่นแชร์นะครับสมัยนั้นเล่นแชร์เดือนหนึ่งห้าร้อยบาท ก็ลงไปได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทตอนสมัยเป็นลูกจ้างหกปีนะครับ พอได้เงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก็ประกาศตัวเองว่า ต่อไปนี้จะไม่เป็นลูกจ้างใครจะเป็นเท่าแก่เลยมีเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแล้วหลังจากไม่เป็นลูกจ้างใครแล้วก็มาเปิดร้านขายเฟอร์นิเจอร์ นะครับที่ พระโขนงก็มาเซ้งบ้านเขาสิบปีนะครับตอนสมัยนั้นเซ้งบ้านสิบปีเนี่ย คือเป็นเงินแค่ หมื่นกว่าบาทนะครับสิบปีหมื่นกว่าบาทเป็นตึกสองชั้น ถึงตอนหลังพอทำได้สามปีกว่าก็คือได้แบ่ง กับพี่สาวนะครับพี่สาวหุ้นด้วยคนละครึ่งนะครับตัวผมเองก็ย้ายมาอยู่ตำบลสำโรงเหนือเมื่อ วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมสองพันสองห้าศูนย์สองนะครับก็มาอยู่กันสมัยนั้นผมเพิ่งอายุยี่สิบสามปีนะครับเป็นเท่าแก่แล้วครับเพราะว่าเป็นเท่าแก่ในเพจการที่จะบังคับว่าจะต้องเป็นเท่าแก่นะครับเพราะว่าแม่ยังอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีกลัวจะเข้ามากรุงเทพเนี่ยจะมาอดตายนะครับก็เลยไม่กล้าเข้าเพราะว่าลูกทั้งหมดแปดคนนะครับหญิงสี่ชายสี่ถึงปัจจุบัน ก็ยังรวมกันอยู่นะครับคือเวลานี้พ่อแม่พี่น้องพี่น้องผมพร้อมทั้งลูกๆหลานๆก็ยังอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการทั้งหมด เวลานี้ตระกูลผมเนี่ยมี ญาติ ลูกหลานทั้งหมดที่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยสองร้อยกว่าท่านแล้วฮะ ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับอยู่จังหวัดสมุทรปราการทั้งหมดคือตัวผมเองพอตั้งตัวได้เนี่ยก็จะเอาพี่น้องมาทั้งหมดเลย หญิงสี่ชายสี่นะฮะเอามาหมดพร้อมทั้งลูกๆหลานๆเอามาอยู่ที่นี่หมดเลยจังหวัดสมุทรปราการถึงปัจจุบันนะครับฉะนั้นคือมาอยู่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยก็คือยังจะเอาชนะ ความจนไม่ได้ก็ต้องพยายามทำอย่างไงถึงจะเอาชนะความจนได้ทุกวิถีทางที่ไม่ผิดศีลธรรม แล้วก็ไม่ผิดกฎหมายนะครับอันไหนที่ได้เงินจะทำหมดอันนั้นจะเลวร้ายสกปรกขนาดไหนก็จะทำเพื่อเงินตัวเดียวนะครับเพื่อจะเอาชนะความจนนะครับเขาก็เรียนให้ทุกท่านได้รับทราบว่าคือการจะเอาชนะความจนนั้นไม่ใช่ของง่ายนะครับมันเป็นสิ่งที่ยุ่งยากมากๆนะครับต้องเอาจริงเอาจังนะครับก็ ตั้งตามที่ผมตั้งเป้าไว้ตั้งแต่วันตั้งแต่อายุสิบหกปีถึงอายุสามสิบสองปีก็เอาชนะพอจะชนะได้แต่ชนะไม่ยังไม่ขาดลอยนะครับก็ยังลุ่มๆดอนๆอยู่เวลานี้คือตัวผมเองก็มีลูกแปดคนเหมือนกันนะครับได้แต่งงานกับคุณจิตราเปี่ยมทองเมื่อปี ศูนย์สองนะครับสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับก็เป็นเวลาทั้งหมดห้าสิบกว่าปีห้าสิบเจ็ดปีนะครับถึงปัจจุบันคือตัวผมเองเนี่ยก็ได้ไปเป็นสมาชิกของสมาคมชาวสำโรงได้ก่อตั้งสมาคมชาวสำโรงโดยโดยโดยบุคคลอื่นนะครับตั้งสมาคมชาวสำโรงขึ้นมาผมเองตั้งแต่วันนั้นก็ได้เลือกตั้ง ได้รับเลือกตั้งเป็นนายกสมาคมชาวสำโรงนายกพ่อค้าชาวสำโรงตั้งแต่ปี ศูนย์เก้าเป็นต้นมาถึงปัจจุบันนะครับก็ยังดำรงตำแหน่งนายกพ่อค้าสมาคมชาวตำบลสำโรงเหนืออยู่เป็นเวลาสี่สิบกว่าปีแล้วนะครับพอตอนนั้นเป็นนายกแล้วก็คือเป็นผู้นำของตำบลสำโรงเหนือก็ต้องหาวิธีการผมเองก็คือไปกราบไหว้ ศาลเจ้าพ่อทับ ศาลเจ้าพ่อทับจริงๆแล้วอยู่ที่ หน้าวัดมหาวงศ์อยู่ตำบลสำโรงใต้นะครับแต่ทีนี้คือเข้าไปที่ไหว้เจ้าพ่อทับเนี่ยมันเป็นถนนที่เล็กมากครับถนนประมาณหนึ่งเมตร เดินเข้าไปในป่ามะพร้าวรถเข้าไม่ได้ครับนอกจากรถมอเตอร์ไซค์กับคนเดินเท่านั้นเองเดินเข้าไปประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรมันก็เปี่ยวด้วย ผมเองก็ในนามประธานคือ นายกสมาคมชาวสำโรงแล้วผมก็หาวิธีการไปบอกไปขอ เสี่ยงเซียมซีกับเจ้าพ่อทัพขอย้ายออกมาอยู่ข้างนอกได้ไหม ไปเสี่ยงเซียมซีขอเจ้าพ่อทัพเนี่ยแปดปีไม่ไม่ได้ฮะคือยังไงองค์ท่านไม่ยอมย้ายออกมา ผมเองก็เลยตอนหลังก็หาวิธีการทำยังไงก็ได้มาซื้อที่ในปัจจุบันที่ผม เรียนให้ทุกท่านได้รับทราบว่าตั้งอยู่ณตำบลสำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการอยู่ด้านหลังอิมพีเรียลเวิลด์ติดถนนถนนทางรถรางเก่า ก็ เป็นผลสำเร็จ นะครับเป็นผลสำเร็จที่ได้สร้างตรงนั้นซื้อที่ได้แปลงหนึ่งสองสามไร่ แล้วก็มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งของเจ้าพ่อทัพก็เลยซื้อที่แปลงนั้นแล้วตัวผมเองก็คือเมื่อซื้อที่เสร็จแล้วก็เตรียมจะสร้างศาลสาขาให้กับเจ้าพ่อทัพเพื่อว่าให้คนตำบลสำโรงเหนือเนี่ย คือได้ไปกราบไหว้ได้ง่ายหน่อยไม่ต้องเข้าไปในป่ามะพร้าว แล้วก็เวลานี้ก็เป็นผลสำเร็จหมดทุกอย่างนะครับ เมื่อเปิดศาลเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวผมเองก็ได้กล่าวต่อไปอีกว่าผมจะทำให้ศาลเจ้าพ่อทัพเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้ก้าวหน้าต่อไปเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของประจำจังหวัดสมุทรปราการผมก็เลยประกาศบอกว่าผมจะสร้าง องค์หลวงปู่ทวดที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดสมุทรปราการนะครับความสูงขององค์หลวงปู่ทวดเนี่ยสูงเก้าเมตรสี่สิบเก้าเซนนะครับตอนนั้นก็ไม่มีเงิน ก็เชิญเพื่อนมานั่งคุยแล้วก็ขอยืมคนละห้าแสนบาท แล้วก็จะจับฉลากคืนให้กับเพื่อนๆทั้งหมดได้เงินมาสิบหกล้านนะครับสามสิบกว่าท่านที่รับให้ผมยืม ห้าแสนบาท ทั้งหมด สามสิบหกล้านสามสิบสองท่านนะครับก็ได้เงินมาอีกสามสิบสองล้านเนี่ยก็สร้างองค์หลวงปู่ทวดได้สำเร็จนะครับก็เวลานี้หลวงปู่ทวดก็เสร็จสำเร็จเรียบร้อยก็ตัวผมเองก็ขอยอมรับว่าเวลานี้ตามที่ผมตั้งปฏิภาณไว้ตั้งแต่อายุสิบหกว่าจะเอาชนะความจนเนี่ยก็คือเวลานี้ผมขอกราบเรียนว่าเวลานี้ชนะแล้วครับผมอยู่ เป็นคนที่ชนะความจนได้แล้วก็พอจะมีกินจะไปเปรียบคนที่เขารวยก็คือยังไม่ถึงตรงนั้นนะครับก็ถือว่าพอมีอันจะกินพอจะมีชื่อเสียงในวงสังคมเพราะว่าผมเองชอบสร้างกุศล แล้วก็สงสาร กับคนที่เราเราพบเห็นนะครับก็เลยพยายามทำบุญทำสิ่งดีที่สุดของ ชีวิตเรานะครับผมเชื่อแน่ว่าคนเราทำความดีทุกอย่างมันได้ดีหมดนะครับคือต้องขึ้นอยู่กับตัวเราเองปฏิบัติจิตใจเราเองถ้าสะอาดดีทำดีนะครับคือบุญกุศลอันนั้นก็จะสะท้อนกลับมาหาเราฉะนั้นคือทุกท่านครับก็ต้องช่วยกันมาทำบุญสร้างสรรค์เพื่อตัวเราเองเพื่อครอบครัวเราเพื่อประเทศชาตินะครับทุกอย่างเราต้องทำเพื่อส่วนรวมนะครับแล้วเราก็จะได้ดีไปด้วยนะครับก็ขอเรียนให้ทุกท่านลองมา ลองมาที่ ศาลเจ้าพ่อทับนะครับคือมาพบกับผมได้ที่ศาลเจ้าพ่อทับตลอดเวลานะครับเวลานี้คือไม่ได้ทำงานแล้วคือผมเองทำเฉพาะส่วนกุศล เวลานี้คือ ตัวผมเอง ได้สร้างบ้านหลังนี้นะครับพร้อมทั้งหลังหลังเก่าทางด้านนู้นนะครับคือความจริงแล้วคือผมก็ ทำ บ้านใหญ่พอสมควรนะครับที่อยู่กันเพราะเวลานี้ ตัวผมเองเนี่ยคือมีลูกสะใภ้ทั้งหมดหกคน นะครับมีหลานทั้งหมดยี่สิบเอ็ดคน แต่เวลานี้อยู่ในครอบครัวเดียวกันหมดนะครับอยู่ในครอบครัวเดียวกันหมดนะครับ ขอเชิญ ท่านผู้มีเกียรติชมภายในบ้านผมนะครับคือคืออันนี้เป็นเป็นเป็นบ้านผม อยู่ ยังวงไปอีกนะครับยังมียาวไปอีกหน่อยนะครับก็เรียนเชิญให้ทุกท่าน มา ดูข้างในนะครับ ครับเนี่ยคือนางจิตตาเปี่ยมทองเป็นคู่ชีวิตผมที่แต่งงานกันมาตั้งแต่ปีศูนย์สองวันที่สิบหกธันวาคมปีศูนย์สองถึงปัจจุบันนะครับก็เป็นเวลาห้าสิบเจ็ดปีแล้วนะครับก็อยู่ด้วยกันมาห้าสิบเจ็ดปีทุกท่านครับคือจึงถึงบอกว่าเป็นคู่ชีวิตที่ เอ่ออยู่ด้วยกันยืนยาวขอเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบว่าเวลานี้อยู่ด้วยกันเนี่ยคือมีสะใภ้ทั้งหมดหกท่านแล้วยังมีหลานอีกยี่สิบเอ็ดท่านอยู่ในบ้านบริเวณเดียวกันทั้งหมดนะครับตอนเย็นก็คือมาเจอกันเกือบทุกคนนะครับแต่พอกลางวันก็ไปทำงานต่างคนไปทำงานทั่วไปนะครับขอยิ้มหน่อยสิ <laughs> คือผมเองเป็นคนชาวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอยู่ห่างจากตัวจังหวัดเนี่ย สิบกว่ากิโลเข้าไปอยู่ในป่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลานี้คือตามเป้าหมายที่ผมตั้งปฏิภาณไว้ตั้งแต่อายุสิบหกจะเอาชนะความจนเนี่ยถึงถึงอายุสามสิบสองก็พอจะมีกินนะครับก็คิดไว้ว่าอย่างนั้นก็มันก็ประสบความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับที่เราตั้งตั้งปฏิภาณเอาไว้ให้กับตัวเองว่าเราจะเดินไปทางไหนจะเอาชนะอะไรนะครับตัวเราเองนะเป็นคนกระทำนะครับไม่ใช่ดวงไม่ใช่วาสนาไม่ใช่อะไรหรอกครับขึ้นกับตัวเราเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะทำอะไรให้มันถูกต้องตามประเพณีถูกต้องไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดอะไรคือทุกอย่างเราทำเนี่ยมันก็มีโชคเข้ามาหาเราเพราะว่าจิตใจเราดีมิฉะนั้นก็ขอให้ประชาชนชาวไทยทุกๆท่านครับคือพยายามช่วยกันสร้างกุศลเพื่อครอบครัวของเราเองเพื่อจังหวัดที่เราอยู่เองที่เราอาศัยอยู่จังหวัดนั้นๆพร้อมทั้งประเทศชาติทุกคนมีความสุขทุกคนก็สบายใจนะครับคือขอให้ทุกท่านร่วมกันสามัคคีเพื่อเพื่อประเทศไทยของเรานะครับก็ขอกราบเรียนทุกๆท่านว่าเป็นชีวิตจริงของผมเองนะครับเป็นอยู่ที่เป็นครอบครัวที่ยากจนมากๆตอนสมัยเด็กนะครับก็หนังสือก็ไม่ได้เรียน มากนะครับเรียนหนังสือไทยแค่แปดเดือนก็มาเป็นลูกจ้างอยู่ในกรุงเทพหกปีนะครับก็ถึงปัจจุบันท่านลองคิดดูทีฮะว่าคนไม่มีความรู้แต่มาหาประสบการณ์ด้วยตัวเองแล้วก็เอาชนะ ความจนมาได้ถึงขนาดนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับก็คือเป็นสิ่งที่ เอาจริงเอาจังกับชีวิตของตัวเองเอาจริงเอาจังต่อหน้าที่การงานของตัวเองนะครับถึงจะเป็นผลสำเร็จใน เวลานี้คือเป็นผลสำเร็จแล้วนะครับก็มีความภาคภูมิใจ ขอให้ทุกคนได้รับทราบว่าคือทุกคนเราเราขอให้ทุกคนตั้งใจหาทำมาหากินโดยบริสุทธิ์ใจผมเชื่อแน่ว่าทุกคนมีความรวยได้ทุกคนนะครับฉะนั้นคือวันนี้คือผมชื่อดำรงยงสงวนชัยประธานศาลเจ้าพ่อทัพประธานองค์หลวงปู่ทวดที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดสมุทรปราการนะครับพร้อมทั้งโรงเจฮะงี่เข่งนะครับนายกสมาคมพ่อค้าชาวสำโรงแล้วยังเป็นประธานการค้าก็คือดำรงชัยกรุ๊ป นะครับเป็นหมู่บ้านกิตินคร ที่ปัจจุบันมีชื่อเสียงในจังหวัดสมุทรปราการนะครับมีผมทำหมู่บ้านได้มากมายนะครับก็เรียนให้ทุกท่านได้รับทราบผมเองก็ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ชม ไฟ Channel ในวันนี้นะครับก็ผมเองก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเจ้าพ่อหลักเมืองมี หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่พร้อมทั้ง พระสมุทรเจดีย์จงประทานพรให้ผู้ชมทุกๆท่านของทั่วสารทิศจง จงได้รับพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดสมุทรปราการประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกๆท่านขอขอบคุณครับ